แตกหนึ่ง ไม่แตกได้ไงวะ
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
แตกมาดิน้อง แตกมาดิน้อง เป้งเป้งเป้ง สวัสดีครับคนดูวันนี้อยู่ผม FINOX ทู ที วี นะครับวันนี้พี่แบบจะมายิงหัวโชว์ครับอืมยิงหัวโชว์โป๊ะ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 อ่ะเออก็เป็นพี่พอดีแบบพี่ว่างอะครับช่วงเนี้ยไม่ว่างหรอกไอสัตว์งานเยอะเหมือนกันแหละ ก็แบบตอนนี้มันว่างไงว่างแค่ตอนนี้แหละครับเดี๋ยวก็จบคลิปนี้เดี๋ยวพี่ก็ก็ไปลงอีกอีกช่วงนึงเพราะว่านี่แมตช์ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอเข้าเกมกันเลยครับคุณดูไปกันเลยผมจะเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวให้ได้ คุณดูจำไว้ อนาคตผมจะเป็นอายุโอคัง ก็คือผู้ใช้โปรระดับโลกนั่นเองหยอกหยอกหยอกเขาไม่ได้ใช้โปรนะ แตกหนึ่ง ไม่แตกได้ไงวะ สาม ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหนีแล้วหนีแล้ว อย่าชุบอย่าชุบอย่าชุบ อย่าชุบอย่าชุบ
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
เป็นไงครับคุณดูผมตึงไหม
แม้ข้าจะได้ชื่อเป็นผู้ทรงธรรม แต่ความจริงก็มีเลือดเนื้อ
ตึงพอจะเข้าแคน พี เอส ได้ไหมครับ ฮึม พี่ก็ไม่อยากจะโม้หรอกเมื่อก่อนพี่เป็นศิษย์ของ อา ยู โอ เค นะ อืมเมื่อก่อนพี่เป็นศิษย์ อา ยู โอ เค ครับพี่ก็ไม่อยากจะโม้อะไรมากหรอกพี่เรียนมาจาก อา ยู โอ เค ครับพอดีพี่ใช้เอ่อเมาส์เอ้ยพอดีพี่ใช้เอ่ออะไรวะมอสมอสล็อกหัวครับเอ้ยไม่ใช่พี่พูดผิดพูดผิดพี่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 เก่งด้วยตัวตัวเองครับพี่ไม่ได้ใช้มอสให้ปืนลั่นปืนลั่นโทษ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  อ๋อทำอะไรทำอะไร โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เว้ยลูกศิษย์ อา ยู โอ เค โดนยิงถล่มเว้ย อ่าไอ้น้อง พี่มาแล้ว อ้อมนิดนึงได้ไหมมีตัวดักโอ้ยมีตัวมีตัวมีตัว โอ้โหลูกศิษย์ อา ยู โอ เค แตกโอ้โหลูกศิษย์ อา ยู โอ เค แตกไปดิน้อง
เอาเองจะพูดกับ
มันเข้าตัววะ เดี๋ยวซ้ำดีไม่ซ้ำดีวะ ซ้ำไปก่อนซ้ำไปก่อน
ออก
ซ้ำไปก่อนด้วยความปลอดภัย
เสียชีวิตเลย
เออเสียชีวิตเลยมึงอ่ะมึงอ่ะแหละเหมือนมึงต่อลายมึงมึงลายต่อไป
ออกแล้ว
เดี๋ยวมึงจะเสียชีวิตลายต่อไป แตกไปดิน้อง เป้งเป้งเป้งเฮ้ยมีตัวอยู่ข้างบน
แม้ดาวเองนะ
เป้ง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 พี่มันลูกศิษย์ RUOK เนาะ น้องออกมาดิ เจอซี่หลุมหนึ่งเป็นไงล่ะ เม็ด เม็ดเดียวพอไม่พูดเยอะเจ็บ กูละ โอ้ยจะซ้ำซะหน่อย มาดิ เฮ้ยเอามาดิ โอ้ยเฮียไม่ไหววะ อุ้ยเฮียตึงเกิน เลยเฮียโทรศัพท์แรกโทรศัพท์แรกทำไมต้องมาแลกตอนนี้น่ะ เฮ้ยโทรศัพท์กูแลกไอ้เหี้ยเอ้ย เอาโทรศัพท์แรกคนดู โทรศัพท์กูแลก เอาโทรศัพท์แรกกันไอ้เหี้ยเอ้ยโทรศัพท์แม่งแลกเออคนดูไม่ไหวไอ้เหี้ยอ้าวอ้าวอ้าว โอ้ น่นไอสัตว์แพ้เลย ก็คนดูมันแลกอ่ะ